ครับ สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาคุยกันสนุกสนุกนะครับ มันมีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากแชร์ให้พวกเรา ได้รับฟังกันก็คือ อย่างเช่นเรื่องของความเขินอายอย่างเงี้ย ถ้าตอนที่เราเป็นเด็ก อะไรเงี้ย เราก็อาจจะมีความเขินอายมากกว่าตอนที่เราโตเป็นผู้ใหญ่ นะครับ เพราะว่าบางทีเราอยู่ในโลกที่มัน ค่อนข้างเหมือนกับว่าสร้างภาพมากๆเลยนะครับ อย่างอันนี้ในห้องนอนผมเนี่ยจะเห็นว่าตรง ผ้าม่านนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดี ผมก็เอาแค่ผ้ามา แล้วก็เอาไม้หนีบมาหนีบหนีบหนีบ คนก็มองไม่เห็นเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเป็นตอนวัยรุ่นหรือตอน ก่อนหน้านี้ผมอาจจะ อายว่าแบบเฮ้ย ไม่กล้าให้ใคร รู้ใครเห็น สภาพห้องนอนนะครับ แต่มันก็ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมาก เพราะว่า ห้องที่อยู่อาศัยมันก็ยังสะอาดนะครับ ถ้าใครเคย เห็นแบบ ข่าวบางคนไปเช่า อพาร์ตเมนต์อยู่ แล้วก่อนออกจากห้องนี่คือแบบห้องมีแต่ขยะอะไรเงี้ย อันนั้นคือแบบ สุขอนามัยก็คือไม่ดีด้วยนะครับ แต่นี้ก็คือห้องสะอาด นะครับ ถึงแม้ว่าจะ รกไปบ้าง เพราะว่าเต็มไปด้วยหนังสือนะครับ ตรงนั้นจะเห็นมีกองหนังสืออยู่นะครับ ก็ ผมก็มีกล่องใส่หนังสือเต็มเลยประมาณ 4-5 กล่องอยู่ในห้องนอนนะครับ แล้วก็ในห้องเก็บของก็มีหนังสืออีก เพียบเลย แต่ว่าใส่กล่องไว้ไม่ให้ฝุ่นมันจับ แล้วก็เอาหนังสือไปไว้ที่มหาลัยอีกเป็นร้อยเล่มนะครับ เอาไว้ที่ห้องสาขาเผื่อใครได้อ่าน ที่คอนโดก็มีหนังสืออีก เกือบเกือบร้อยเล่มได้นะครับ ก็เต็มเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเป็น สมัยก่อนก็คือเรา อาจจะ ติด กับ การ สร้างภาพนะครับ อย่างเช่นถ้าเราดูละครเนี่ย โอ้โห บ้านสวยงาม พระเอก นางเอก อะไรเนี่ย สวยงามหน้าตา หมดจด นะครับ ขนาดเพิ่งตื่นนอนมานี่คือหน้าเป๊ะมากอะไรต่างๆ คือทุกอย่างมัน เป็นการ แสดงเป็นการเหมือนกับสร้างภาพให้ดูดีอยู่ ตลอดเวลา แต่ในชีวิตจริงของเราเนี่ย ถ้าเผื่อใครได้ อยู่กับความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้แบบคบแต่เพื่อนที่แบบ ต้องเป๊ะทุกอย่างเนี่ย เรามีเพื่อนที่แบบ เป็นคนธรรมดา ทั่วๆไปนะครับ ก็จะเห็นถึงความ ไม่ได้เพอร์เฟกต์นะครับ ก็เป็น สิ่งที่ แน่นอนว่า คนทั่วๆไปก็คงไม่ได้ perfect แต่ผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ยแหละ บางทีเราก็ไปคิดว่า มันจะต้อง perfect เลยเหมือนแบบ ในหนังเกาหลีอย่างเงี้ยแบบเป๊ะมากพระเอกนางเอกหุ่นเป๊ะเสื้อผ้าหน้าผม เป๊ะ แต่ในความเป็น ธรรมชาติในความเป็น ความ ธรรมดาอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ไม่ได้ ต้องการความ เป๊ะความ perfect อะไรขนาดนั้นนะครับ หลายคนแบบสมมุติว่าเป็นวัยรุ่นมีแฟนบางทีก็ต้องรักษาหุ่นต้องอะไร นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าคนที่มาจีบเนี่ย รักในตัวตนจริงๆหรือว่ารักในรูปร่างหน้าตาคุณ นะครับ เราก็ อาจจะได้เจอกับประสบการณ์ที่มันดีหรือไม่ดีผมว่าก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วย นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเราเฟกมากเกินไปเนี่ยหรือว่าอะไรมากเกินไปเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่น เขาจะเฟกมาด้วยไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็ พยายามเป็น ตัวของตัวเอง นะครับ อย่างผมนี่ผมจะไม่ค่อยไปยุ่งกับใครนะครับวันๆหนึ่งผมไม่เคยทำความรู้จักกับ คนใหม่ๆเท่าไหร่ยกเว้นแบบว่า ถ้าเป็นที่ทำงาน เขาเพิ่งมาทำงานเจอกันแล้วเกิดทักกัน ทักทายทำความรู้จักถามชื่อเล่นชื่อจริงอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแค่นั้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะไป เจาะลึกหรือว่าจะไปแบบ ไปตามไปกินข้าวหรือชวนมากินข้าวอาจจะไม่มีแบบนั้นแต่คือจะเป็น ไปตามธรรมชาติของเราส่วนเพื่อนเราหรืออะไร ถ้ามันเกิดเป็น จังหวะชีวิตที่แบบ ชอบร้านเดียวกัน เดินไปแล้วเจอกันบ่อยชวนนั่งคุยกินข้าวกินกาแฟอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นจุดที่ มันเหมือนกับว่า จักรวาลมัน ส่ง คนที่ มี เขาเรียกว่าอะไรมีพลังงานหรือว่ามี บรรยากาศของความรู้สึกที่ คล้ายๆเรา นะครับนั่งเฉยๆดูดกาแฟดูดน้ำคุยกันเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยมันก็ อาจจะมี จุดหนึ่งที่ มันพอดีพอดีที่แบบบังเอิญ ว่างเหมือนกันอะไรเหมือนกันแล้วแบบชอบไปร้านนี้เหมือนกันแล้วก็จังหวะเดินมานั่งด้วยกันคุยกันอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ผมจะเป็นแบบนั้นจะไม่มีแบบว่าเฮ้ยฉันจะต้อง ไปสนิทคนนี้นะครับ อย่างเดี๋ยวนี้ผมก็มีแบบเอ้ยชอบคนนั้นคนนี้แต่ผมก็จะไม่ได้ เปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อที่จะไป เข้าหาใคร นะครับถึงแม้ ตอนนี้ผมจะอายุเยอะแล้ว42แล้วก็ยังไม่มีแฟนด้วย นะครับ แต่ผมมองว่าชีวิตแบบที่ผมเป็นเนี่ยผมรู้สึก มันเย็นสบายมากแล้วก็ เราไม่ได้ต้องไป เฟก ไม่ได้ต้องไปแบบว่าโชว์ออฟว่าแบบเฮ้ย ฉันนี่อย่างนี้อย่างนี้นะเธอ มาเป็นเพื่อนฉันหรือว่ามาคบกับฉันอะไรเงี้ย มันจะไม่มีอารมณ์อะไร แบบนั้นนะครับ สมัยอย่างวัยรุ่นนี่ผมก็จะ ขี้อายก็คือ แอบรักใครนี่คือจะไม่เดินผ่านจะไม่ คุยนะครับผู้หญิงที่ผมเคยแอบรักมานี่มีเป็น10คนนะครับผมก็จะไม่ เดินไปใกล้ไม่เดินไปคุยเพราะนั้น ผมก็ไม่แน่ใจว่า ในโลกความเป็นจริงเนี่ยคนที่เป็นสามีภรรยากันหรือว่าคนที่มาตกหลุมรักกัน เดินจับมือกันเนี่ย มันเป็นความรัก ที่แท้จริง หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องของ กิเลสเรื่องของราคะเห็นรูปร่างทรุดโทรมแล้วแบบเฮ้ย อยากได้แบบเนี้ย นะครับซึ่ง ผมเลยเชื่อว่า มันมีนะคนที่แบบ จริงใจ ชอบใครแล้วแบบไม่ได้ไปคุยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าคนที่มาคุยกับคุณเนี่ย เขาจะชอบเขาจะรักคุณนะครับ แต่ว่า บางทีคนที่แอบมองอยู่ไกลๆ คนที่ไม่เคยเข้ามาคุยเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีความรู้สึก ตรงนั้นที่แบบอาจจะเป็นมิตรที่ดีกว่าคนที่เวียนแวะเวียนเข้ามา ด้วยซ้ำซึ่งตรงนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าใครนิสัยยังไงเพราะ ผมมีนิสัยแบบนี้นะครับว่าแบบ บางทีเรา ชอบ คนนี้สมมติไป งานไปต่างจังหวัดคนนี้ สวยดีนะสมมติ แต่เราก็จะไม่มีโมเมนต์แบบว่าไปคุยไปจีบหรือไปอะไรแบบ อย่างนั้นหรือว่า ไปแสวงหาโอกาสที่แบบจะได้สนิทสนมใกล้ชิดหรือแบบจะไปคอนโดเขาอะไรเงี้ยไม่มีอย่างนั้นก็คือ ปล่อยทุกอย่างเป็นไปตาม ธรรมดาธรรมชาติผมก็อยู่กับ เพื่อนที่ทำงาน นะครับเพื่อนในสาขาตัวเองผมเป็นอาจารย์นะครับ สาขาวิชาตัวเอง จะผู้ชายจะผู้หญิงผมก็จะพยายาม ทำให้ทุกสิ่งมันคือ เสมอภาคอย่างแท้จริง จะไม่มีแบบว่า ฉันจะต้องไปเกาะแก่คนนี้สนิทคนนี้ เพื่ออะไรเพื่ออะไรเงี้ยไม่มีก็คือเป็นไปตาม ธรรมชาติ ของตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนธรรมชาติหรือจักรวาล จัดสรร มาให้นะครับซะด้วยซ้ำคือเราจะไม่ได้ไป ทำอะไรแบบ วางแผนการ หรือ ต้องเอาชนะตรงนั้นเพราะผมคิดว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้หัวใจเราเนี่ยมัน วุ่นวายนะครับผมก็เคย มีที่แบบ คบผู้หญิงตอนอายุ20กว่าๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไปถึงขั้น เป็นอะไรกันนะครับคือเหมือนเป็นเพื่อนอะไรแต่ว่า นัดกินข้าว ไปเที่ยวกันดูหนังอะไรเงี้ย แต่ว่า ทุกครั้งเลยจะรู้สึกได้ว่าแบบบางทีเราคาดหวังหรือว่าเราแบบ เขามาช้าบางทีเราก็เครียดเราก็เป็นทุกข์ คือผมมองว่าบางทีเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย บางทีมันเป็นทุกข์มากกว่าเป็น สุขด้วยซ้ำผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยทน กันได้ยังไง นะครับ ผมก็คิดว่าปัญหาสังคม ที่มันเกิดขึ้นมันก็อาจจะแบบว่า แต่ละคนแบบ อะไรอะคือแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้พวกคุณไปอยู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า มันคือ ด่วนตัดสินใจเกินไปไหมหรือว่า อะไรสักอย่างหรือเปล่าแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความหึงหวง เรื่องของความ ใช้ความรุนแรงอะไรต่างๆซึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ เราไม่ควรที่จะ ให้มันเกิดขึ้นคือจิตใจของพวกเราควรจะแบบ สบายๆนะครับได้ทำงานที่เราชอบได้ทำสิ่งที่เรา ใฝ่ฝันอยากเรียนรู้อะไร อยากไปไหนอยากกินอะไรเราสามารถมีชีวิตที่เป็น อิสระชนอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นนิยาม ของผมซึ่งก็อาจจะทำให้ผมเป็น โสดจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากเพราะว่าผู้ชายอายุ70ก็แต่งงานมีลูกได้ <laughs> เดี๋ยวถ้าอายุ70แล้ว ไม่รู้จะยังไงนะถ้าเผื่อยังโสดอยู่นะครับ แต่ผมก็ นิมิตภาพไว้ว่าเฮ้ยถ้าอายุสัก 45 ก็น่าจะมีได้ละแฟน ถ้าอายุสัก50ก็น่าจะมีลูกได้แล้วนะครับแต่ภรรยาอาจจะต้องเด็ก ลงมาหน่อย นะครับสัก35อะไรอย่างนี้ก็ถึงว่าจะมี ลูกมีอะไรได้ถ้าผู้หญิงที่อายุเท่าผมเนี่ย ผมว่าก็แก่เกินไปแล้วที่จะตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ วางแผนอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคต ใครจะมาอยู่เคียงข้างหรือจะมาเป็น แฟนหรือจะมาเป็นคู่ชีวิตเพราะว่า ผมไม่ได้คิด ว่าจะต้องไปจีบ A B C D จะต้องไปเป็นแฟน A B C D ผมไม่เคย คิด นะครับในแต่ละวันผม เรียนรู้ถึง สัญชาตญาณ ของตัวเองแน่นอนโหขึ้นรถไฟฟ้าเห็นวัยรุ่น ยังไงก็ชอบครับผู้ชายเห็นผู้หญิงน่ารักยังไงก็ชอบ นะครับ ไกลประมาณ เดี๋ยวอาจจะต้องคุยงานนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ จบเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อใหม่นะครับสวัสดีครับ